สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ท่านใดสนใจนะครับการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับในเดือนมีนาคมนี้นะครับซึ่งจัดขึ้นเพียงแค่วันเดียวนะถ้าใครไม่เข้าการประชุมนี้นะครับก็ต้องรอไปในเดือนเมษายน จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 6 มีนาคมนี้นะครับ เวลาทุ่มหนึ่งนะถึง 4 ทุ่มนะครับหัวข้อที่จะคุยกันก็คือโอกาสศักยภาพนะที่จะเกิด The Crash ในปี 2021 นี้นะครับ จากมุมมองนะของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับหลากหลายมีเห็นเหมือนแตกต่างกันอย่างไรนะรวมถึงทิศทางราคาทองคำในปี 2021 ถึง 23 นี้นะครับ รวมถึงมุมมองในการส่วนตัวผมนะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาใน LINE เสก9599 นะครับการประชุมเชิงสารไลน์นี้มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับนะ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาใน LINE ส่วนตัวผมแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมจะมาชวนคุยถึงข้อควรระวังนะสำหรับความผิดพลาดนะของนักลงทุนทองคำนะครับ คือบางครั้งเนี่ยนะครับ มีผู้รับชมนะถามผมเหมือนกันนะว่าเนี่ยช่วงเวลานี้นะควรจะซื้อ หรือว่าควรจะขายนะหรือไม่อย่างไรนะตามที่ผมเล่าให้ฟังนะผมจะไม่คำแนะนำเป็นการส่วนตัวนะเพราะว่า ผมเองก็ไม่ทราบนะถึง สถานะนะทางการเงินนะการบริหาร สินทรัพย์ของท่านเนี่ยว่าท่านมีการกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ต่างๆไว้ดีแล้วหรือยัง มันเป็นเงินเย็นนะหรือว่าเป็นเงินไม่เย็นนะครับนะมันมีเหตุปัจจัยหลากหลายนะครับ แต่ว่าที่มาทำคลิปนี้ก็คือเป็น ภาพรวมกว้างๆนะซึ่งผมเรียกว่าข้อควรระวังแล้วกันสำหรับความผิดพลาดนะของนักลงทุนทองคำนะข้อควรระวังคืออะไรครับข้อควรระวังก็คือ 1 คือการซื้อ แทนที่เราซื้อถูกแล้วขายแพงกำไร แต่เราไปซื้อแพงแล้วไปขายถูกนะ คำว่าซื้อแพงขายถูกเนี่ยเป็นเพราะว่า1นะครับการเก็บของเราช่วงระยะเวลาของเราอะนะครับมันเป็นการลงทุนที่ถ้าสมมติว่าเราเก็บเป็นการลงทุนในระยะกลางและยาวเนี่ย แปลว่าเราสามารถเก็บมันนิ่งๆได้1ปีถึง3ปีอย่างเงี้ยเนี่ยคือระยะกลางถึงยาวนะ1ปีถึง3ปีหรือ3ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราสามารถเก็บแบบนั้นได้อะซึ่งผมแนะนำว่าเก็บประมาณ 10-20% ของสินทรัพย์การลงทุนของเรา มันจะกลายเป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัยนะเป็น insurance ของเรา และเป็นเงินเย็นนะถ้าเราเก็บแบบนั้นได้นะ 10-20% แล้วเก็บเป็นระยะเวลา 1-3 ปีและเกิน 3 ปีไปได้เนี่ยนะเราก็จะไม่ค่อยเกิดสภาวะที่เป็นลักษณะแบบ ซื้อแพงแล้วขายถูก นะครับนะเราก็หาจังหวะที่จะซื้อถูกแล้วขายแพงได้ แต่ถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุนที่ พูดง่ายคือสายป่านสั้นหรือว่าระยะเวลาการเก็บของเราเนี่ยมันสั้นนะบางคนเนี่ยเก็บได้แค่ประมาณ3เดือน นะครับ6เดือนอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นช่วงระยะเวลาของความผันผวนนะหรือแรงกดดันนะครับของสถานการณ์เหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่เรามองเห็นเนี่ยยิวหรือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10ปีเนี่ย มันมีการสูงขึ้นนะครับมันยิวที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันก็ไปกดดันนะครับทองคำซึ่งเป็น 0% yield asset คือสินทรัพย์ที่ไม่มี yield แล้วความนิ่งของมันค่อนข้างนานนะครับ6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนับตั้งแต่ที่มันสูงสุดในช่วงสิงหาคมใช่ไหมครับแล้วที่มันผ่านมาประมาณสัก 5-6 เดือนเนี่ย มันเลยทำให้ผู้คนเนี่ย นะครับที่ ไม่สามารถถือทองคำได้ยาวนานเกิน1ปีถึง3ปีเนี่ยนะก็เริ่มรู้สึกคือทองอ่ะมันนิ่งนะแต่ใจคนไม่นิ่ง ก็เริ่มที่เอามาขายนะอาจจะด้วยเหตุผลก็คือ เก็งกำไรระยะสั้น นะหรือ2คือการขาดสภาพคล่องนะครับเมื่อมันถูกแรงกดดันอย่างเงี้ยแล้วพอเห็นกราฟมันดิ่งหัวลง บางคนก็รู้สึกใจเสียนะคือไม่นิ่ง ก็เลยเกิดความผิดพลาดขึ้นนะซึ่งเป็นข้อควรระวังที่ผมเตือนก็คือแทนที่ว่าจะซื้อถูกขายแพงกำไรมันกลับกลายเป็น ซื้อแพงแล้วขายถูก นะเป็นเพราะว่า1ก็คือที่บอกนะครับนะ เก็งกำไรระยะสั้นนะเขาผิดจังหวะ2คือเก็บระยะยาวนานไม่พอไม่เกิน 1-3 ปีหรือ3ปีขึ้นไป นะครับแล้วก็ประการที่3ก็คือบางทีเก็บเยอะเกินไป นะขาดสภาพคล่องคือเก็บทองคำเยอะเกินไปแทนที่จะเก็บทองคำและเก็บเงินสดด้วยนะอัตราส่วนเนี่ยจะพอๆกันนะครับที่เราต้องคำนวณว่าปีหนึ่งเนี่ยเราต้องมีเงินสดให้มากพอใน1ปีไงครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันถูกแรงกดดันจากอย่างที่บอกนะครับ จากเหตุปัจจัยระยะสั้นเนี่ยนะซึ่งผมมองว่ายิวหรือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10ปีที่มันกดดันอยู่อย่างเงี้ยทองคำอยู่อย่างเงี้ย มันไม่นาน อาจจะใช้เวลาสักประมาณเดือนนึงอย่างเงี้ยเป็นไปได้ ซึ่งสุดท้ายถ้ามันกดดันมากๆมันจะกระทบต่อ ตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐนะถ้า Federal Reserve ไม่เข้ามาแทรกแซงเนี่ยนะมันจะทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐ crash ร่วงลงมาได้ ซึ่งก็จะเป็นปัญหา นะครับซึ่งเคยเกิดขึ้นซึ่งในที่สุดเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve ก็เข้าไป อุ้มเข้าไปพยุงอยู่ดีก็ใส่ QE เข้าไปรอบใหม่อยู่ดีนั่นแหละครับมันน่าจะผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างเงี้ยนะราคาทองคำนะก็มีโอกาสเป็นบวกเพราะหนึ่งก็คือว่าประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยนะซึ่งคาดการณ์ว่ากลางมีนาคมเนี่ย stimulus check เนี่ยจะมา stimulus package จะมานะอันนี้จะเป็นเหตุปัจจัยบวกกับทองคำกับนะถ้าเกิดเฟดเข้าควบคุมนะครับ yield curve หรือเข้าไปควบคุม yield ผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีเนี่ย นะมันจะทำให้ นะครับมีการสร้างหนี้สินพิมพ์เงินเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ยิวก็จะ drop ลงต่ำลง นะครับแรงกดดันของทองคำนี่ก็จะลดน้อยลง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องมองพวกนี้ให้ดีนะที่ผมเตือนว่าข้อควรระวังสำหรับความผิดพลาดนะครับของนักลงทุนทองคำนะ เพราะว่าในคลิปก่อนเนี่ยผมได้พูดถึงว่ากับดักของนักลงทุนนะคือการวิ่งแสวงหายิวหรือผลตอบแทนที่สูงสุดอยู่ตลอดเวลาจนพลาดเสียหายถึงเงินลงทุนซึ่งเป็นเงินต้น นะพวกที่มองหายิวนะเพราะว่าไม่ได้มองภาพใหญ่ นะไม่ได้มอง big picture ภาพใหญ่ไม่ได้มอง macro view นะภาพหลักบางทีมองแต่ระยะสั้นๆนะยังย้อนกลับมานะเรื่องของทองคำเนี่ยบางคนมองแต่ทิศทางลงสั้นๆเห็นไหม6 เดือนนะตั้งแต่สิงหาคมมานะจนถึงเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยนะทิศทางมันสไลด์ sideway แล้วก็ slide down นะบางคนเนี่ยนิ่งไม่พอนะระยะเวลาที่เก็บมันไม่เกิน1 ปีมันไม่พอ ในความผันผวนนะจากแรงกดดันต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะลดความผิดพลาดอย่างนี้ได้อย่างไรนะ สำหรับความผิดพลาดของการลงทุนทองคำเนี่ยนะเราจะลดมันได้อย่างไรก็ต้องมอง ภาพใหญ่ big picture มองมหภาค นะมอง macro ภาพ macro view อะนะ มองบริบทต่างๆเนี่ยให้ออก มันใครที่มองทองคำนะแค่ระยะ 6 เดือนสั้นๆเนี่ยต้องขยายการมองออกนะครับเป็น1 ปีนะ1 ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นนะความพลิกผันผันผวนของบริบทต่างๆมหภาคต่างๆนะตัวแปรต่างๆในการเปลี่ยนแปลงเกิดอะไรขึ้น นะทำไมราคาทองคำมันถึงขึ้นสูงแล้วทำไมวันนี้มันถึงเกิดการ sideway และ slide down ถูก pressure แรงกดดันนะราคาตกลง แล้วมองไปไกลกว่านั้นอีกใช่ไหม นะเช่นมองไปใน10 ปีเลยมันเกิดอะไรขึ้นใน10 ปีที่ผ่านมานะครับ อิทธิพลของ QE Quantitative Easing นโยบายผ่อนคลายทางการเงินเนี่ย มันจะให้คุณให้ประโยชน์กับทองคำในช่วงเวลาไหน นะสภาวะ สภาพคล่องในตลาดนะที่ผมเรียกว่าสภาวะเงินฝืดเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นช่วงเวลาไหน นะมันให้คุณนะหรือไม่ให้คุณแก่ทองคำมันเป็นปัจจัยบวกหรือปัจจัยลบต่อทองคำเนี่ยในช่วง10 ปีที่ผ่านมา แล้วถ้าเรายังมองไกลไปกว่านั้นอีกนะภาพใหญ่ไปกว่านั้นอีกนะครับ Big Picture ภาพใหญ่มหภาคกว่านั้นมองไปถึง15 ปีเลย ใช่ไหมครับมองไปถึง15 ปีเราก็เห็นมากขึ้นว่า ก่อนที่จะมาถึง Great Recession 2008 เนี่ยทิศทางราคาทองคำเป็นอย่างไร นะทำไมมันถึงขึ้นหลัง Great Recession 2008 นะแล้วทำไมมันถึง Sideway และ Slide Down หลังปี 2012 มันมีเหตุปัจจัยอะไรมีบริบทเปลี่ยนแปลงอย่างไรในสภาวะเงินฝืดเงินเฟ้ออย่างไร นะแล้วถ้ามองไกลไปกว่านั้นอีกนะครับเป็น20ปี25ปีนะยิ่งมีข้อมูลไปถึง30ปีเนี่ยในสมัยที่ปี1971เลยที่มีการ เขาเรียกอะไรยกเลิกการผูกติดทองคำกับ ดอลลาร์อย่างเงี้ยนะเราเข้าใจบริบทการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดสภาวะเงินเฟ้ออย่างไรทองคำดีอย่างไรในบริบทแบบไหน หรือถ้าย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ทางการเงินเลยนะในสมัยย้อนกลับไปตั้งแต่ตั้ง Federal Reserve ธนาคารกลางมาเลยมาจนนั่งเกิด Great Depression ในช่วงปี 1929 จากทองคำที่ผูกติดกับดอลลาร์ที่หยิบ25 ออน 25 ดอลลาร์ต่อออนนะครับ ต่อมามาถึง Great Depression ปี 1933 ประธานาธิบดีแฟรงคลิน รูสเวลต์นะออกคำสั่ง Executive Order นะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาเป็น35 ดอลลาร์ต่อออน นะแล้วต่อมาเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งถึงปี 1971 ทำไมประธานาธิบดีนิกสันต้องยกเลิกการผูกติดนะครับดอลลาร์กับทองคำ หลังจากนั้นในทศวรรษนั้นปี 1970 ถึงปี 1980 เกิดสภาวะเงินเฟ้อและทำไมทองคำปรับจาก35 ดอลลาร์ต่อออนซ์ขึ้นมาเป็น850 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ถ้าเราเข้าใจบริบทต่างๆเหล่านี้ นะเราก็จะไม่เกิดสภาวะที่ว่าการลงทุนของเราระยะเวลาในการลงทุนของเรานะในการเข้าจังหวะทองคำในการถือครองทองคำเป็นสัดส่วนเท่าไรกี่เปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์ของเรา เราก็จะไม่ผิดพลาดเราก็จะไม่เกิดความผิดพลาด นะของนักลงทุนทองคำ นะเพราะว่าเก็บมันยาวนานพอเราเก็บเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มากเกินไป เราเก็บมันเป็น safe haven หลุมหลบภัยเก็บในสภาวะที่เราเข้าใจว่าสภาวะนี้มันเป็นความผันผวน นะมันถูกแรงกดดันเนื่องจากอะไรผ่านแรงกดดันนี้ไปแล้วมันจะเจอสภาวะเงินเฟ้อทองคำจะพลิกกลับมาได้อย่างไร การที่เราสามารถมองเห็นภาพใหญ่ Big Picture เห็นมหภาคนี่แหละครับมองบริบททั้งหลายออกนี่แหละครับ นะทำให้เราลงทุน นะที่มีความนิ่ง นะมีความฉลาดนะพูดได้ง่ายนะครับนะที่จะ สามารถได้ประโยชน์จากมันจริงๆ นะครับ วันนี้จึงมาชวนคุยนะครับว่านี่คือข้อควรระวังนะสำหรับความผิดพลาดของนักลงทุนทองคำ นะเราต้องมองอะไร มองอย่างไร นะครับต้องพยายามมองบริบทให้มากขึ้นทำความเข้าใจกับบริบทเหตุการณ์สถานการณ์ในประวัติศาสตร์ให้มากขึ้น นะครับไม่ได้มองในระยะสั้น นะมากเกินไปจนทำให้เราเสียภาพมุมมองใหญ่ นะภาพมหภาคนั่นเอง นะครับ นะแต่คราวนี้ถ้าเป็นนักลงทุนที่ลงไปในสินทรัพย์หลากหลาย ก็ต้องมีมุมมองเข้าใจนะถึงสินทรัพย์ที่หลากหลายมากขึ้น แต่ในวันนี้คลิปนี้เจาะมาที่ทองคำอย่างเดียวนะจึงเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพนะครับสำหรับนักลงทุนทองคำนะครับก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถส่องติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ